เราอยู่ในพ็อกเฮอร์ฟูลทางตะวันตกของเยอรมนีมันเป็นวันที่วุ่นวายสำหรับผู้รับเหมาเขาต้องประกอบบ้านประหยัดพลังงานสำเร็จรูปนี้ให้เสร็จภายใน สิบสอง ชั่วโมงตอนนี้ หกโมงครึ่งฟาบิอันเอสเซอร์กำลังรอบ้านในฝันของเขาอยู่ส่วนต่างๆของบ้านจะถูกประกอบเสร็จในวันนี้รถบรรทุกคันแรกมาถึงตรงเวลาเอาส่วนประกอบต่างๆลงเครื่องมือเทคโนโลยีและอุปกรณ์ก่อสร้างอื่นๆทั้งหมดฟาบิอันเอสเซอร์เจ้าของบ้านรู้สึกตื่นเต้น
So häufig
มันไม่ใช่เรื่องที่ทำกันบ่อยๆนะครับ ผมอยากเห็นจริงๆว่าบ้านสำเร็จรูปจะประกอบเสร็จภายในหนึ่งวัน ยังไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลยละครับ
Hab ich noch nie erlebt, halt in Wirklichkeit.
เจ็ดโมงครึ่งถึงเวลาที่ทีมงานต้องประกอบกำแพงส่วนแรก หัวหน้างานบานไทมัสอธิบายงานขั้นแรกว่า
Damit die
เราต้องการผนึกผนังเข้าด้วยกันและอัดอากาศจากด้านล่าง เราจึงต้องเทปูนเพิ่มลงไปนะครับ
ถึงเวลาของส่วนประกอบอีกสองส่วนแล้วคนงานที่มากประสบการณ์ประกอบส่วนต่างๆได้อย่างลงตัว
ก่อนที่จะประกอบบ้านเราต้องวัดห้องใต้ดิน วางฉากประกอบเหล่านี้ แล้วจึงดูว่าจะเอากำแพงไว้ที่ไหนนั่นคือกำแพงต้องได้มุมพอดีและขั้นตอนสุดท้ายจึงปรับความสูงของกำแพงด้วยแผ่นเหล่านี้ครับ
สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากสำหรับบ้านประหยัดพลังงานก็คือการกักที่ดีแร่ขนสัตว์เป็นวัสดุเลือกใช้ มันเก็บความร้อนไว้ในบ้านเจ้าของบ้านสบายใจได้
Die Energie.
ค่าไฟสูงขึ้นทุกวันเลยนะครับ ราคาน้ำมันก็สูงขึ้นทุกสัปดาห์ มันเกี่ยวโยงถึงราคาพลังงานทั้งหมด ไม่มีใครอยากอยู่ในบ้านแค่ห้าปีหรอกครับ แต่อยู่ถึงสิบ ยี่สิบ หรือสามสิบปี และระหว่างนั้นค่าพลังงานก็จะสูงขึ้นตามไปด้วย
เก้าโมงสิบนาทีนาดินเอสเซอร์กับลูกๆอยากดูว่าบ้านใหม่ของพวกเขาสร้างอย่างไร คนงานก่อสร้างกำลังติดตั้งเพดานส่วนแรกของชั้นล่าง ทุกคนต่างชื่นชมต้องใช้ความแม่นยำที่สุด ไม้แผ่นใหญ่นี้หนักราวครึ่งตัน ต่อไปเป็นพื้นชั้นบน งานดำเนินไปอย่างแม่นยำกำแพงต้องต่อกันอย่างสมบูรณ์มิเช่นนั้นจะมีส่วนอื่นที่ยื่นออกมาไม่น่าดู มีปัญหาเกิดขึ้นกับกำแพงด้านข้างมันไม่พอดี ทีมงานทั้งหมดต้องมาช่วยกันแต่มันก็ยังไม่ขยับ บางครั้งก็ต้องมีการปรับกันบ้างตามความจำเป็นแต่ปัญหาใหญ่ไม่ค่อยมีเพราะวิธีการก่อสร้างถูกพัฒนามาเป็นอย่างดี ขั้นสุดท้ายก็คือหลังคา มีฉนวนมาให้เรียบร้อย บ้านประหยัดพลังงานแบบธรรมดา ราคาราว หนึ่งแสนห้าหมื่น ยูโร แม้ว่าจะแพงกว่าบ้านทั่วไปร้อยละสิบถึงสิบห้า แต่ราคาที่เพิ่มขึ้นนี้จะถูกชดเชยไปกับค่าพลังงานที่ลดลงภายใน สิบห้า ปี บ่ายสามโมง ครอบครัวเอสเซอร์ก้าวเข้ามาในบ้านเป็นครั้งแรก บ้านใหม่เนื้อที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ตารางเมตรเป็นของพวกเขาแล้ว เป็นความรู้สึกที่ยากจะอธิบาย
โอ้โหสุดยอดวิเศษมากเลยครับดีมากเลยในที่สุดก็เสร็จตอนที่ผมมาที่นี่เมื่อเช้ายังนึกไม่ออกเลยว่าจะมีบ้านอยู่ตรงนี้ตอนเย็นๆตอนนี้ครับเพิ่งบ่ายสามเองนะครับน่าทึ่งจริงๆ ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ห้องของลูกชายมองลอดหน้าต่างออกไปและพยายามจินตนาการว่าบ้านจะเป็นยังไงเมื่อเสร็จแล้วครับ
มันเป็นบ้านของเราแล้วล่ะค่ะ แต่คงต้องทำอะไรอีกหลายอย่างเลย คนงานก่อสร้างทำงานเสร็จแล้ว พวกเขาประกอบส่วนสุดท้ายของบ้านในฝันคือปล่องไฟ เสร็จตอนสี่โมงเย็น
บ้านในฝันเสร็จแล้ว
บ้านในฝันเสร็จเรียบร้อย ไม่น่าแปลกใจว่าบ้านลักษณะนี้เป็นที่นิยมมากขึ้นเรื่อยๆในเยอรมนี วิธีก่อสร้างที่ซับซ้อนไม่ได้ทำให้บ้านราคาถูกลงกว่าบ้านแบบเก่า แต่มันเสร็จเร็วกว่ากันมากค่ะ